สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันพุธค่ะประจำเดือนพฤษภาคม 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะทั้งหมด 12 ใบแทน 12 เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนั่นหรือว่าเดือนที่ 5 ของปีนะคะก่อนอื่นเลยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มค่ะสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครที่มาทันไลฟ์สดนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ดูดวงกันแบบสดๆเลยทีเดียวค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะว่าไพ่แต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะอยู่ตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณสำหรับชาววันพุธนะคะไพ่ใบที่2ค่ะอยู่ในตำแหน่งของการเงินไพ่ใบที่3นะคะอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนพ้องใบที่4ค่ะญาติพี่น้อง ใบที่5นะคะบุตรหลานและบริวาร ใบที่6ค่ะอุปสรรคหรือว่าอยู่ในตำแหน่งอรินั่นเองนะคะความรักค่ะปัตตนิ สุขภาพนะคะและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังนั่นก็คือมรณะ สุภะค่ะความเจริญรุ่งเรืองกรรมะนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการงานลาภะค่ะโชคลาภและสุดท้ายนะคะคือความทุกข์ใจความกังวลใจนะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งวินาศนั่นเองค่ะไพ่ทั้ง12ใบวางแล้วนะคะทั้ง12ตำแหน่งแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะและไพ่ทุกๆใบนะคะสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอเพราะอะไรเพราะว่ามันคือความเป็นตัวตนของคุณมันคือจิตใต้สำนึกของคุณบางทีทั้งเรื่องทั้งร้ายและดีนะคะมันจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวก็จะโชคดีไปนะแต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยเครียดไม่รู้ตัวอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนิดนึงทีนี้เรามาดูดีกว่านะคะว่าไพ่ใบแรกของชาววันพุธค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบแรกของชาววันพุธอย่างที่บอกไปนั่นก็คือในเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะชอบเสี่ยงนะคำว่าชอบเสี่ยงในที่นี้เนี่ย อาจจะหมายถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ในด้านของการเงินก็ได้เหมือนกันหรือแม้แต่กระทั่งการชอบการลองอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่ามันดูตื่นเต้นเร้าใจอะค่ะการทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมไม่ซ้ำซากไม่จำเจนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีความเป็น กระปี้กระเป๋ากระตุ้นอะดรีนาลีนหรืออะไรต่างๆอะค่ะมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะบางทีอะค่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะมีความรับผิดชอบมีหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่จะต้องแบกรับอะค่ะอยู่ประมาณ3อย่างด้วยกันคือคุณไม่ได้ทำงานหน้าเดียวแน่นอนคุณจะต้องมีภาระอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะคะตัวอย่างเช่นบางคนทำงานหลักแล้วมีงานเสริมอีกแล้วก็อย่างบางทีเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะต้องไปเทคคอร์สหรือว่าไปทำงานเพิ่มอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันในชีวิตค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะคะแต่ถามว่าคุณมีความสุขหรือเปล่ากับบรรยากาศตรงเนี้ยที่มันยุ่งๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะคุณมีความสุขนะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้และเอาอยู่ค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นช่วงเวลาหนึ่งทีเดียวบางทีอะค่ะคุณอาจจะทำงานนี้โอ้โหแบบไฟล้นก้นนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องมาทำอีกงานนึงแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้นะคะงานของคุณส่วนใหญ่อะค่ะอาจจะเป็นในลักษณะของการรับรองรับหรือว่ารับเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติใช้ภาษาต่างประเทศก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาววันพุธซึ่งชาววันพุธคุณมีจุดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นชาววันพุธแล้วมีเสน่ห์ด้วยก็จะเป็นแนวของสาริกาลิ้นทองถ้าเกิดว่าคุณได้ฝึกการพูดกันการเจรจาต่อรองนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลไปเพราะว่าการอ่านไพ่แบบนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading ค่ะ มันคือการอ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้างนะคะดังนั้นก็อาจที่จะคือบางกรณีมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ชาววันพุธโดยพื้นฐานส่วนมากแล้วค่ะจะเป็นคนที่รู้จักพูดช่างพูดช่างเจรจานะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาววันพุธถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะณัฐรู้สึกว่าเงินของคุณนะคะจะไหลออกนอกประเทศบางทีคุณอาจจะสั่งหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินหรือว่าสั่งของจากเมืองนอกเข้ามาเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างในเมืองไทยอาจจะเป็นทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือว่าเป็นของใช้เองก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งคุณส่งของขวัญไปให้เพื่อนต่างชาติอะค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันแนวโน้มที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทุกอย่างนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องค่ะเพื่อนพ้องหรือว่าอยู่ในตำแหน่งสหัชชะนั่นเองในช่วงนี้ชาววันพุธนะคะค่อนข้างที่จะนัทไม่รู้นะว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าแต่คุณนะคะจะมักมีเพื่อนที่คอยเปรียบเทียบตัวคุณกับตัวเขาอะอยู่เสมอบางทีเขาอาจจะไม่พอใจในอะไรบางอย่างที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณทำดูเกินหน้าเกินตาเขามากจนเกินไปแบบนี้ค่ะคุณก็จำเป็นที่จะต้องสังเกตบ้างแต่ว่าคุณโชคดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาอยากที่จะเปรียบเทียบกับคุณนะคะเขาจะ เปรียบเทียบบางเรื่องมันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เขาโอ้โหดีไปหมดเลยแล้วก็ผ่านอ่ะไม่ใช่แบบนั้นมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาตั้งใจคุณก็ตั้งใจเหมือนกันดังนั้นเขาพร้อมที่จะแข่งขันและเขาพร้อมที่จะสู้กับคุณนะคะคือไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือว่าจะชนะนะคะเขาก็พร้อมที่จะรับได้นะแล้วในตรงเนี้ยณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าบรรยากาศของความเป็นตัวตนของคุณนะคะคุณรู้นะว่ามีคนที่เปรียบเทียบคุณอยู่หรือว่ามีคนที่อยากที่จะแข่งขันกับคุณอยู่แต่คุณรู้สึกยังไงคะคุณชิลๆค่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าสนุกกับมันด้วยคือบางทีอ่ะคุณอาจจะทำเป็นไม่รู้ก็ได้นะคะแต่ลึกๆอ่ะคุณรู้สึกสนุกอ่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารกันบ้างการสื่อสารนะคะการพูดการเจรจาของชาววันพุธในช่วงของเดือนพฤษภาคมให้ระวังในเรื่องความอยากเอาชนะฉันจะต้องได้ฉันจะต้องพูดถูกเสมอฉันจะต้องฟังเธอจะต้องฟังเหตุผลของฉันนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ให้ระวังด้วยในเรื่องของความอยากที่จะเอาชนะโดยบางทีข้ามเส้นไปนิดหนึ่ง ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งของพันธุนั่นเองค่ะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะคะมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องอะค่ะไม่ได้พัฒนาแต่ก็ไม่ได้แย่ลงก็คืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รักกันดีนะคะก็จะยังคงรักกันเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะขุ่นข้องหมองใจกินแหนงแคลงใจกันอยู่นะคะก็ยังคงเป็นแบบนั้น ก็ยังคงเป็นแบบเนี้ยต่อไปอยู่ในช่วงของสภาวะในช่วงของเดือนพฤษภาคม ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ สถานที่ที่คุณจะค่อนข้างผูกพันนั่นก็คือสถานที่ใกล้น้ำสถานที่ริมน้ำบางทีตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อยากที่จะไปทะเลมากเหลือเกินในช่วงของเดือนพฤษภาคมณัฏฐ์ขอพูดนิดนึงนะคะว่า บางคนดวงของบางคนนะคะอาจจะมาก่อนเดือนพฤษภาคมสักประมาณ3วัน5วัน7วันอันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆหรือว่าดวงของบางคนนะคะก็จะมาหลังจากเดือนพฤษภาคมอีกพอหมดเดือนปุ๊บ31พฤษภาคมแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าดวงจะเปลี่ยนเลยแต่มันต้องใช้เวลาสักนิดนึงอันนี้ขึ้นอยู่ของแต่ละคนนะคะว่าบางคนอาจจะมาเร็วหรือว่าบางคนอาจจะ มาช้าคุณจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองนะคะอย่างที่บอกไปว่าสถานที่ที่คุณแบบรู้สึกแบบอยากที่จะไปหรือว่าอยู่แล้วมันมีความสุขหรือว่าสบายใจค่ะนั่นคือสถานที่ริมน้ำบางทีบ้านถ้าเกิดว่าบ้านมีคลองนะคะคุณก็อยากที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะตรงคลองถ้าเกิดว่ามีสระว่ายน้ำหรือว่ามีบ่อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ชอบไปนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นแอเรียตรงนั้นที่คุณชื่นชอบแล้วคือแบบอยู่แล้วมันดูสบายใจอะค่ะจะเป็นในลักษณะนี้สามารถที่จะปล่อยตัวปล่อยใจได้คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะคืออยู่แล้วมันมีความสุขอะนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้างเริ่มต้นจากลูกหลานนะคะเริ่มต้นจากคนในครอบครัว บุตรหลานของคุณนะคะช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของเขาด้วยบางทีอุบัติเหตุของเขาอะค่ะอาจจะเกิดขึ้นจากขาข้างซ้ายก็ได้นะคะ ให้ระวังด้วยบางทีวิ่งวิ่งอยู่นะคะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะเกิดบ่อยๆนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมอีกอย่างนึงค่ะมันเหมือนกับว่าตัวลูกหลานของคุณนะคะเขามีปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมแน่นอนแต่ว่ามันยังคงยาวนานและสืบเนื่องมาจนถึงเดือน5เดือนนี้นะคะก็ คือแล้วมันแก้ไขได้ยากด้วยอะณัฏฐ์รู้สึกว่า คือกับความรู้สึกของชาววันพุธเองอะค่ะคุณก็ไม่ได้ ง้อเขาอะแบบไม่ได้ดูแลหรือว่าเอาใจใส่ 100% อะคือเขาอยากจะทำอะไรก็ทำถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาก็เดี๋ยวคุณก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะเดินมาหาคุณเองอะไรเงี้ยจะเป็นในลักษณะนี้ซะมากกว่านะคะคือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆในช่วงของเดือน5นะคะมีความมั่นใจสูงแล้วก็รู้สึกกำลังสนุกกับชีวิตของตัวเองจนบางทีค่ะละเลยลูกหลานละเลยคนในบ้านไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างบริวารของชาววันพุธนะคะ คำว่าบริวารเนี่ยนะต้องอธิบายนิดนึงคือจริงๆอธิบายทุกคลิปเลยนะคะคำว่าบริวารของบางคน จะไม่เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะคะว่าคุณจะมองว่าใครเป็นบริวารของคุณบางทีลูกน้องในที่ทำงานอ่ะใช่อยู่แล้วล่ะตรงตัวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาอยู่ใต้อานัตเราหรือว่าเขาอยู่ในสถานะที่ด้อยกว่าเราแน่นอนเป็นบริวารหมดอายุน้อยกว่า ตำแหน่งงานน้อยกว่าทำงานในทีมเดียวกันมาทีหลังทำงานประสบการณ์ในการทำงานน้อยกว่าอันนี้ก็เป็นบริวารที่แบบดูออกชัดเจนง่ายๆเลยแต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นบริวารของคุณได้แต่ณที่นี้นะคะก็ต้องดูด้วยว่าคือไม่ใช่ทุกคนหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนค่อนข้างที่จะ support คุณค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคุณได้แทบจะทุกอย่างเลยเขาพร้อมที่จะเป็นแรงสนับสนุนอะไรเงี้ยแบบนี้ค่ะดังนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาด้วยว่าใครที่จะเป็นบริวารของคุณอย่างบางทีเพื่อนคุณนะคะก็เป็นบริวารของคุณได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับรายบุคคลไปนะคะว่าคนไหนจะมีดวงสมพงษ์กันหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าณัฏฐ์ขอพูดแบบเจาะในแค่เรื่องของบริวารที่เป็นลูกน้องหรือว่าคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณนะคะในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของเขาอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นหรือว่า เช่นกันเหมือนกับลูกหลานนะคะนั่นก็คือระวังในช่วงขาด้วยบางทีเดินเดินอยู่ขาพลิกขาแพลงหรือว่าไปอะไรที่มันเป็นอุบัติเหตุค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการรักษาค่ะยาวนานมากพอสมควรอีกอย่างนึงนะคะในเรื่องของในตัวเนื้องานเนี่ยณัฏฐ์รู้สึกว่าตัวบริวารของคุณนะคะเขามีงานที่ต้องแก้ไขต้องใช้เวลาในการแก้ไขมันหรือว่า ค่อนข้างที่จะแก้ได้ยากเผลอๆอาจจะแก้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าไปช่วยเขาซึ่งตามสไตล์ของคุณแล้วของชาววันพุธในช่วงเดือน5แล้วอะค่ะคุณก็จะไม่มีทางเข้าไปหาเขาเพื่อที่จะบอกเอ้ยมาเดี๋ยวพี่ช่วยคุณรอเพื่อที่จะให้เขาเข้ามาหรือว่ารอเพื่อที่จะให้เขาเดินเข้ามาหาคุณแบบนี้ค่ะดังนั้นนะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาบรรยากาศมันก็อาจจะดีขึ้นหรือว่าปัญหาเนี้ยมันอาจจะได้รับการแก้ไขได้เร็วได้รับการเยียวยาได้ตรงจุดหรือว่าได้ดีมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะลองไปแบบ เรียบๆเคียงๆลองไปดูนะคะว่าใช่หรือเปล่าแบบที่ณัฏฐ์บอกจริงไหมแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาววันพุธนะคะข้อแรกเลยให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะคุณพร้อมปะฉะดะเต็มที่เลยนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมซึ่งจริงๆแล้วมันช่างขัดกับ พื้นดวงหรือว่าดวงชะตาของชาววันพุธซึ่งเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาบางทีสาลิการินทองด้วยซ้ำไปหรือแม้แต่กระทั่งมีชั้นเชิงในการพูดคุยแต่ในช่วงนี้ค่ะบรรยากาศของคุณจะเป็นในลักษณะของการใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องบางครั้งตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นบางครั้งนะคะไม่ได้คิดประมาทอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นอุปสรรคอันใหญ่ๆของคุณเลยดังนั้นให้ระวังด้วยนะคะในเรื่องของ อารมณ์และความวู่วาม ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของศัตรูนะคะศัตรูพอเขารู้ว่าจุดอ่อนของคุณคือตรงนี้บางทีเขาอาจจะจี้จุดอ่อนของคุณก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่ไพ่ความเป็นตัวตนของคุณคือไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าคุณก็พร้อมเสี่ยงอะดังนั้นอะมันก็เลยมีช่องว่างอะค่ะ ให้กับศัตรูที่เขาเล่นงานคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอันนี้ให้ระวังให้รอบคอบให้มีสติให้มากนะคะให้มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ให้มากขึ้นต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างโอ้โหได้ไพ่ใบนี้เลยนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วเริ่มต้นจากคนที่มีสามีมีภรรยามีแฟนแล้วนะคะคู่ของคุณในคือนะต้องบอกว่าความเป็นตัวตนของคุณอะกับไพ่ความรักอะค่ะช่าง น่ากลัวเอาอย่างนี้ดีกว่าคือณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณเอาไว้ให้มากๆบางทีอะค่ะเผลอๆอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำไปที่แอบไปมีกิ๊กหรือว่าแอบไปคุยกับคนอื่นนะคะอันนี้ให้ระวังเอาไว้ด้วยและอีกอย่างนึงค่ะ พอมีปุ๊บอะโดนจับได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่โดนจับได้นะคะแล้วแถมอะค่ะคุณอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวก็เป็นไปได้เหมือนกันกับความสัมพันธ์กับคู่ของคุณดังนั้นให้มีสติให้รอบคอบให้มากๆบางทีคำว่ามือที่สามอะค่ะ แต่ณัฏฐ์รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบกิ๊กหรืออะไรประมาณนั้นเลยหรือบางทีอะค่ะอาจจะมีคนเก่าของคุณเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ มีการไขว้เขวสักนิดนึงหรือนะคะบุคคลที่3ในที่นี้อาจจะหมายถึงคนอื่นคนภายนอกที่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เขามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของตัวคุณกับคู่ของคุณนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งเยอะมากคือให้ระวังเอาไว้ให้มากๆนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมเพราะคุณน่ะพร้อมที่จะ พร้อมที่จะไปคุยกับคนคนนั้นด้วยนะแล้วไพ่มันขึ้นมาแบบเนี้ยพอคุณคุยหรือว่าคุณมีใจหรือว่าคุณแบบเริ่มลังเลเริ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนจับได้ทันทีแล้วพอโดนจับได้อะค่ะมันจะเป็นสถานการณ์ที่เป็นเรื่องใหญ่อะมากพอสมควรนะคะในเรื่องของความรักเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนโสดค่ะสำหรับคนโสดที่โสดสนิทมากๆจริงๆณัฏฐ์ก็ยังรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะมีคนอยู่ในวงเวียนของคุณนะคะณตอนนี้อยู่ประมาณ3คนที่คุณอาจจะชอบคอหรือว่าเขาอาจจะมาวนเวียนแบบอึมครึมหรืออะไรแบบเนี้ยสำหรับคนโสดนะที่โสดจริงๆที่คุณยังไม่ได้ให้ใจกับใครไปอะไรเงี้ยค่ะมีอยู่ประมาณ3คนหรือว่าบางทีเขาอาจจะเข้ามาใน ต่างสถานะกันแต่ว่าเวลาเดียวกันนั่นแหละในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะถามว่าคุณจะจัดการกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไงข้อแรกเลยคุณคุยทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วตัวชาววันพุธไม่ผิดนะคะในเรื่องของการคุยเพราะคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะชัดเจนกับใครหรือว่าคุณยังไม่ได้ตกลงกับใครว่าคุณจะเป็นแฟนกับใครดังนั้นน่ะณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้และในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกมีความสุขที่จะได้ใช้เวลาได้เรียนรู้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาคือเอาเป็นว่า3คนบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันจะดูเยอะเกินไปหรือเปล่าเอาเป็นว่ามากกว่า1คนแล้วกันที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภาคมช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากๆแต่นะต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเนื้อหอมยังไงอะแต่ข้างในของคุณนะคะอาจจะมีใครบางคนเก็บเอาไว้อยู่ในนั้นแล้วคุณไม่ได้แสดงออกมาว่าคุณชอบเขา สุดท้ายแล้วค่ะคุณอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้ทั้ง3คนนี้มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการฆ่าเวลาหรือว่าการศึกษาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันยังไงก็ชาวคนโสดนะคะสำหรับวันพุธนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะคะว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงใช่แบบสถานการณ์แบบที่ณัฏฐ์พูดไปหรือเปล่า ต่อมาค่ะเรามาดูคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างขนาดแค่คนโสดสนิทจริงๆอ่ะยังยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดวงของคุณความรักของคุณจะออกมาเป็นยังไงบ้างเปิดไพ่1ใบนะคะเปิดไพ่เพิ่ม1ใบโอ้โหได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คนที่โสดสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่าข้อแรกนะคะสามารถตีได้นั่นก็คือบางทีคุณอาจจะชอบพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายคนที่คุณคุยอยู่นะคะเขาอาจจะมีลูกติดเคยแต่งงานมาก่อนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันและโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คือเอาจริงๆอ่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าคนที่เขาเข้าคืออาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำไปที่คุณยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับใครนะคะจะเป็นในลักษณะนี้แต่จริงๆคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่าเขามีความอบอุ่นมากพอสมควรถ้าเกิดว่าเขายังไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเขาก็อาจจะเคยผ่านชีวิตคู่อะค่ะเป็นแฟนกันที่คบกันมาระยะเวลานานมากพอสมควร5ปีขึ้นไป 4-5 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งระยะเวลานานในการที่จะคบกับคนเก่าของเขาแล้วก็มา แล้วก็มาเริ่มต้นจากที่เรา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอบอุ่น มีความเป็นพ่อ มีความเป็นแม่สูงมากนะคะ กับคนคนนี้ ซึ่งณัฐรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาอะแล้วคุณจะรู้สึกอุ่นใจ จะรู้สึกว่าตัวเขาอะมีความมั่นคงและเราจะรู้สึกปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันในความปลอดภัยนั้นน่ะ คุณก็ แอบอยาก ไปร่าเริงข้างนอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แบบในลักษณะแบบนั้น แต่มันเหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นคนคนนี้ไหม อาจจะด้วยประวัติที่ผ่านมาของเขาก็ได้ ที่ทำให้คุณยังรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการดูก่อน คุณไม่อยากที่จะเอาใจของคุณนะคะ ทุ่มไปที่คนคนนี้ มากจนเกินไป จนทำให้ หรือว่าเร็วมากจนเกินไปจนทำให้ไม่มีเวลาในการคิดพิจารณาหรือว่าไตร่ตรอง อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะสำหรับชาววันพุธ ซึ่งณัฐรู้สึกว่าการลังเลให้มากๆดีค่ะ การสงสัยให้มากๆในช่วงแรกดีค่ะ แล้วพอหลังจากที่ตัดสินใจไปแล้ว เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนี่ย ไม่สงสัยเลยก็เป็นสิ่งที่ดี คือไม่ใช่ไม่สงสัยเลย แต่หมายความว่าสงสัยในช่วงแรก คุยกับตัวเองให้มากๆ สงสัยว่าเฮ้ยสรุปใจเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ต่อไปมันจะได้ปัญหามันก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนชาววันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้ว ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพในช่วงนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอาการนิ้วล็อกค่ะ ปวดมือ ปวดแบบคืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับมือค่ะ มือชา เท้าชาหรืออะไรเงี้ย ให้ระวังด้วย เพราะอะไร เพราะบางทีอะค่ะ คุณ อาจจะทำท่าเดิมนานๆ หรือว่าถือของหนักนานๆบ่อยๆนะคะ แล้วไม่มีการบริหารหรือว่าไม่มีการยืดเส้นหรืออะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังด้วย แต่ว่าสภาพโดยรวมสุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรือง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ชื่อเสียงของคุณ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำ หรือแม้แต่กระทั่งผลงานต่างๆวิธีการทำงานของคุณเป็นที่ประจักษ์แล้ว เป็นที่ตรวจสอบแล้ว แล้วก็เป็นที่เห็นแล้วว่าคุณสามารถที่จะทำได้ ทั้งการทำงานกับทีมเวิร์ก และในขณะเดียวกันคุณ ก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณนะคะสำหรับชาววันพุธในช่วงของเดือนพฤษภาคม มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีทีมของคุณที่ดีก่อนนะคุณถึงจะได้ ตำแหน่งนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณสู้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ยังไงก็สดใสอยู่ดีนะแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับคนที่มีทีมของตัวเองนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานค่ะการงานในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ พอดีพอดีแล้วนะ คือมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีงานด่วนเข้ามา มันไม่ได้มีงานเร่งเข้ามา ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร มีงานเข้ามาก็ทำไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือณัฏฐ์รู้สึกว่าชาววันพุธอะค่ะ คุณมีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆ และในขณะเดียวกันตัวคุณก็สามารถที่จะโดดเด่นด้วยตัวคุณเองได้เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อดีมากๆนะคะสำหรับชาววันพุธเนาะ ในเรื่องของการทำงาน อีกอย่างหนึ่งค่ะ มันเหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาพร้อมที่จะให้โอกาสคนวันพุธเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เขาก็จะนึกถึงคุณก่อน ถือว่าดีนะ บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ เห็นชัดเลยพอพูดถึงโชคลาภก็ต้องนึกถึงการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะ เลขมาแล้วค่ะ เลข4นะคะ แล้วมันอยู่ที่ตรงบ้านนะคะ หมายความว่าคุณอาจจะซื้อบ้านเลขที่ของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ต้องขอดอกจันเอาไว้นิดนึงนะคะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading อะนะคะ คือโดยรวมและองค์กว้าง มันไม่ใช่คนวันพุธทุกคนซื้อบ้านเลขที่ของแต่ละคนแล้วมันจะถูกอะนะคะ อันนี้ต้องอธิบายให้ชัดเจนนิดหนึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วย เพราะว่าดวงของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจกันบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ยังกังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะบริหารจัดการทางด้านการเงินให้ดีกว่านี้ อยากที่จะเอาเงินอาจจะแบ่งเงินเป็น5ก้อนนะคะ เป็น5ส่วนเงินใช้เงินเก็บ เงินสุขภาพ หรือว่าเงินท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนานา คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ปัจจุบันนะคะคุณโอเค คุณมีรายได้อะแน่นอนอยู่แล้ว คุณมีเงินเข้ามานะคะ ไม่ได้ขาดในเรื่องของการเงิน เพียงแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนหรือว่าไม่สามารถที่จะเก็บแบบมีวินัยอะค่ะได้ดังนั้นคุณก็เลยมีความกังวลใจในด้านนี้นะคะ ทีนี้นะขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับใครที่กำลังหางานทำอยู่ เรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณทางด้านการงานจะเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่1ใบค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ น่าจะบอกเลยนะคะว่าชาววันพุธไพ่โดยรวมอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา อาจจะเน้นในเรื่องของความรักสักนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมอย่างอื่นแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วยิ่งได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ก็ค่อนข้างที่จะดี หมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้งานที่คุณอยากได้ คุณจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณรัก หรือว่าในสิ่งที่คุณถูกใจ หรือแม้แต่กระทั่งในสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะสำหรับชาววันพุธถ้าอยากที่จะเสริมบุญหรือว่าเสริมบารมีนะคะ ก็สามารถถวายผ้าไตรจีวรก็ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่กระทั่งการทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์การโอนเงินไปถ้าบางคนไม่ได้สะดวกนะคะ หรือการใส่บาตรตักบาตรใส่บาตรถวายสังฆทานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาทุกอย่างก็คือจะช่วยเสริมดวงของคุณได้ค่ะโอเค ทีนี้ เดี๋ยวนะจะขอพูดถึงใครที่ทำอาชีพเสริมกันบ้างสำหรับคนที่ทำอาชีพเสริมนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ทำอาชีพเสริมที่เกี่ยวข้องกับการ Delivery การส่งของ LINE MAN หรืออะไรต่างๆนานาค่ะจะค่อนข้างที่จะดีมากๆคุณจะได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่อะค่ะซะเยอะกว่าฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่แล้วที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มเข้ามานะคะหรือว่าอาชีพเสริมของคุณนะคะจะเป็นแนวของการบริการหรือว่าการ service อะค่ะจะค่อนข้างที่จะดีตัวอย่างเช่นเขามีปัญหาอะไรคุณสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นั่นแหละค่ะค่อนข้างที่จะดีตัวอย่างเช่นเขา คนแก่ไม่มีรถไปโรงพยาบาลคุณมีรถคุณอาสาพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างดีมากในลักษณะของการแก้ปัญหาหรือว่าการ service ในด้านนี้ที่เกี่ยวข้องกับบ้านกันหรือว่าการเข้าไปบริการ ท่อน้ำประปาพังไปซ่อมในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะต่อมาค่ะณัฏฐ์ขอพูดถึงคนที่มี partner มีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมเองก็ตามในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในด้านของความสัมพันธ์กับ partner ของคุณสักเล็กน้อยไม่ จะเรียกได้ว่าไม่เล็กน้อยหรอกอาจจะเป็นปัญหาใหญ่เลยด้วยซ้ำไปถึงขั้นต้อง มาพูดกันมาเคลียร์กันหลายๆรอบด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ปัญหาค่ะมันยิ่งพูดยิ่งยากอ่ะมันยิ่งพูดยิ่งเห็นปัญหาอื่นๆตามมาอีกนะคะแต่ณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าเจ็บเจ็บแล้วจบอ่ะมันโอเคนะยังดีกว่าที่มันเรื้อรังแล้วมันแก้ไม่หายสักทีแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเนื้อร้ายที่คอยกัดกินสภาวะจิตใจของคุณทั้งสองคนของต่างฝ่ายต่างแบบรู้สึกไม่โอเคต่อกันและกันแล้วเลยแบบนี้ค่ะยังไงก็เคลียร์ให้จบให้ได้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ใจเย็นๆด้วยอย่าใช้อารมณ์นะคะ โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะไพ่ทั้ง14ใบนะคะ12เรื่องราวที่ได้พูดคุยกันไปแล้วใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง7วันแล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง12ราศี12นักษัตริย์12เดือนเกิดนะคะแล้วก็ Pick a Card ค่ะขอนำเสนอ Pick a Card นิดหนึ่งนะคะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะไม่มีวันหมดอายุค่ะคุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้เลยตัวอย่างเช่นคุณเหมาะสมกับคนแบบไหนนะคะใน EP ที่110ค่ะหรือว่าคุณโดดเด่นในด้านไหนนะคะลองให้ไพ่ย้ำชัดดูนะคะก็คือ EP ที่109ค่ะหรือว่าสถานการณ์ จะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยก็คือ EP ที่124นะคะก็ลองเข้าไปเลือกดูแล้วกันจริงๆแล้ว EP แรกๆอ่ะก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะคะเพราะว่า Pick a Card ของณัฏฐ์ไม่มีวันหมดอายุค่ะยังไงก็วันนี้นะคะก็ลาฝากอีกนิดนึงแล้วกันอย่าเพิ่งรำคาญไปนะคะขอฝากอีกหนึ่ง playlist นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ One Card One Story ค่ะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการจับบรรยากาศหรือว่าจับความรู้สึกของคนในแต่ละวันนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ลองฟังดูจะเป็นในลักษณะของการดูดวงแบบกึ่ง podcast and ASMR นะคะคาดหวังมากๆเลยว่าจะได้รับการตอบรับนะคะหรือว่าได้รับคำชี้แนะติชมอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดว่า ได้ playlist ใหม่หรือว่าได้ออกรายการใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ